เอาละครับก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ เรามาอยู่กับกองหน้าที่ผม บอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างจะจี๊ดจ๊าดเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คืออันโตนิโอ Di Natale นะครับเป็นกองหน้าที่ผมเนี่ยอยากจะเล่นมานานแล้วแหละตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับแล้วก็สุ่มได้เวอร์ชันนี้ด้วยนะ overall อยู่ที่ 99 นี่คือน่าสนใจสุดๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของค่าพลังก็ประมาณนี้แหละอันนี้คือ train เป็นเวล5นะครับค่าพลังก็เลย จะ up ขึ้นมานิดหน่อยนะก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งโดยรวมค่าพลังคือมันแบบดูดีเนี่ยอันนี้แค่เวล5นะเว้ย แบบเม็ดเทาอ่ะส่วน skill ก็มีให้ครบเครื่องครับแต่ว่าติดอย่างเดียวไม่มีเลี้ยงเร็วมาให้ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วแต่ว่ามียิงปั่นโค้งมาให้ยิงประตูที่ไกลมาให้ยิงไส้ก้อยมาให้แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ ส่วน work rate ก็เป็นสูงแล้วก็ต่ำนะ ส่วน skill มี4ดาวนะครับ ใช้ skill แบบยับยับเลยทีเดียวใครได้ไปใส่ skill ถูกใจแน่นอนนะครับผม ก็ดูเอาก็แล้วกันนะผมเอาไปแทนโรโดเลยเว้ยโรโดอาร์ไนผมนั่งสำรองเลยนะครับ จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกอันนี้ก็เป็นช่วงที่แบบเริ่มทดลองเล่นนะครับว่าไอ้ Di Natale มันจะไหวหรือเปล่านะ โอเคเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่า มันจะดีจริงหรือเปล่าเพราะว่า โรนัลโดผมเนี่ยนั่งสำรองกันด้วยผมไปลองเล่นมาแล้ว รู้สึกว่าตัวนี้ดีมากเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นไงบ้างนะ มาครับมาดูกันที่เกมแรกนะ จริงๆแล้ว Di Natale เนี่ยคือเป็นกองหน้าตัวแรกๆที่ผมอยากจะเล่นมากๆเลยนะครับตอนที่แบบเพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้นะเห็นเขาบอกว่าค่อนข้างเก่งกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นสักที ก็มีโอกาสสุ่มได้พอดีนะครับก็เลยเอามาลองเล่นสักหน่อยนะมันจะเก่งจริงหรือเปล่านะ มา สู้ไม่ถอยแล้ว แต่ว่าเท่าที่ไปลองเล่นมาก่อนหน้านี้นะรู้สึกว่าคล่องตัวความคล่องตัวคือดีเลยนะครับ อาจจะเพราะด้วยว่าส่วนสูงเขามันสูงไม่สูงเท่าไหร่นะ ลมคล้ายๆเมสซี่นะคล้ายๆเมสซี่นะครับ ไป ในเวลาโชว์1 step อันนี้พี่ที่ผมนะผมไปเล่นยากเองนะครับ นึกว่าจะผ่านไปได้แบบชิวๆซะหน่อย <laughs> ไปเล่นยากละ นี่นะตาเล่โอ้โห เหมือนลูกอากาศเนี่ยมันไม่ค่อยได้เปรียบนะ อาจจะหม่งสู้ นักเตะคนอื่นไม่ค่อยได้นะครับด้วยความสูงที่แบบมันไม่ได้เยอะนะ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียเปรียบอุ้ยเบอร์ลิงแฮมแม่งเอาเรื่องจัด เอา โอ้โหลูกสูตรครับลูกนี้ ไม่น่ารอด Di Natale หลบแล้วยิงครับผมโอ้โห เฮ้ยนี่เวล5นะเว้ย เทสแค่5เองนะไม่เทา ดูเอาอะ <laughs> ผมว่าผมต้องไปอัพเม็ดเป็นเม็ดม่วงเม็ดแดงแล้วว่ะดูดิ คล่องตัวดีเลยนะเว้ยเราได้เล่นมาคล่องตัวดีเลยนะครับความเร็วก็มีนะก้างเร็วเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดานะตัวนี้ เอา Di Natale ตอกมา ลูกนี้ ดูความเร็วแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะเว้ยนี่คือเม็ดเทาเทน5นะ ไม่อยากจะคิดแบบเม็ดม่วงเม็ดแดงเงี้ย แบบเทนสัก25อะไรเงี้ยโอ้โห ผมว่าน่าจะเป็นมอไซค์เลย <laughs> เพราะน่าจะเร็วมากเลยนะครับ มาต่อที่ครึ่งหลังครับ ทีมเขาก็พยายามครองบอลนะเว้ย ดู ดีที่เรายังแย่งมาได้ อารินชา ไป ความเร็วไม่ค่อยมีครับอารินชาไม่ได้อัพเวลนะ เฮ้ย เอายังได้ ได้เปล่าโอ้โห ลูกดื้อมันก็มีเหมือนกันนะเนี่ย ดีสุดๆครับตัวนี้ เก่งเอาเรื่องว่ะ ลูกดื้อก็มีความเร็วก็มีนะครับความคล่องตัวก็ดีเหมือนกันเอาเรื่องจัด ยิงด้วยสายลูกนี้โอ้โห ชนคานะครับ ถ้าเข้าเมื่อกี้นี่คือสวยมากเลยเว้ย แต่ไม่เป็นไรเข้าใจ <laughs> จะจบเกมแล้วเนี่ยขออีกหนึ่งประตูได้ไหม Di Natale อุ้ย ได้ครับไป ส่งมาโอ้โหเฮ้ยเอ้ย มันจะได้ น่าจะจบเกมแล้วไม่น่าทันละอีกหนึ่งประตูเลย5 วิ เขาครองบอลเอาเรื่องจัด เขาก็พยายามจะทำประตูเหมือนกันนะ <laughs> แต่เขาก็พลาดเหมือนกันนะครับ ไป Di Natale ตอกส้นไปลูกนี้ ทันไหมโอ้โหไม่ทันครับจบไป เกมแรกก็ชนะ 1-0 นะครับผม ได้เวลาเฉิดฉายโอ้โห <laughs> กด skill ผิดนะครับผิดจังหวะไปหน่อยเมื่อกี้ โอเคยังได้อยู่ครับ ไป Di Natale ต้องโชว์สักหน่อยละ ส่งบอลได้เยี่ยมมาก เรื่องการส่งบอลนี่ก็ถือว่าปกตินะ <laughs> ปกติก็คือแบบมีพลาดบ้างอะไรบ้างนะครับ มันเรื่องปกติแล้วมันเป็นหน้าเป้านะการส่งบอลมันก็เลยแบบไม่ถึงขั้นดีอะไรขนาดนั้นนะเนาะ Di Natale แต่ตอกส้นลูกนี้ไงมีความเร็วอยู่ ยังมีความเร็วใช้ได้ แล้วยิงยัดเลยครับลูกนี้ไม่เข้านะ สอดยังได้อยู่ ส่งมาแล้ว Di Natale ซัดจ่อจ่อโอ้โห จัดไปครับ 1-0 โคตรเอาลูกนี้ ยิงจังหวะแรกไม่เข้านะแต่ว่าซอนยังเก็บบอลได้นะครับดูดิ โล่งๆนะครับ Di Natale เอาเรื่องจัด <laughs> ความเร็วอ่ะคือแบบผมตกใจเรื่องความเร็วด้วยเว้ยอาจจะเป็นเพราะมันเป็นตัวใหม่แหละ OR มันอยู่ที่99นะความเร็วมันก็เลยแบบแอบดูแบบค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะเว้ย ซีดาน Di Natale ยึกยักอยู่โอ้โห อ๋อโอเคนึกว่าได้ฟาวล์นะครับ <laughs> จบไปครับครึ่งแรก อยากจะแบบตอกส้นแล้วแบบหายแต่ทำไม่ได้ <laughs> เวลยังไม่เยอะพอนะครับ Di Natale ลูกนี้ ขอแจ่มสักทีโอ้โห ชันแลบครับแล้วเขาก็เซฟได้แล้วนะ เบอร์ลิงแฮม สอนครับ Di Natale โอ้โหส่งติดว่ะ ถ้าเมื่อกี้ทะลุไปนี่คือ น่าจะได้ประตูแล้ว <laughs> ได้ทำประตูได้เลยครับ ซีดา แทงมาลูกนี้ Di Natale ตอกส้นมา ส่งต่อโอ้โหไม่ทันนะ เมื่อกี้ขาไม่ถึงอะ เดอะบอย Di Natale ยึกยักลูกนี้ โอ้โหเมื่อกี้น่าจะยิงไปเลยอะ <laughs> เมื่อกี้ไม่น่าเล่นเลยครับ ถ้ายิงเมื่อกี้น่าจะได้นะ เมื่อกี้แบบติดลีลาไปหน่อยนะ พลาดมาก ทีมเขาก็ เอาเรื่องกันนะ เรานำแค่หนึ่งลูกนะมันก็เลยแบบเรายังไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ เพราะเวลามันหมดแล้วล่ะ โอเคนะครับ จบเกม ชนะไป 1-0 เกมนี้ มาต่อกันเกมนี้ ดูดิมันจะเป็นไงวะ เกมนี้ขอโชว์ศักยภาพ ได้ไหม เฮ้ย เกมยังได้อยู่ แล้ว Di Natale โอ้โห ไปครับ มาดิ เฮ้ยโอ้โห skill ไม่ทัน มันคล่องตัวมากเลยเท่าที่เล่นมาเนี่ยเอาเรื่องมากเลย ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นกองหน้าที่แบบความคล่องตัวมันไม่ค่อยดีแบบกองหน้าทั่วๆไป แต่ว่าเล่นจริงแล้ว ความคล่องตัวเอาเรื่องอยู่นะครับ เบอร์ลิงแฮม เห็น วิ่งอยู่ไงแล้วส่งไป ได้หรือเปล่าลูกนี้เอ้ย เรียบร้อยครับผม 1-0 โอ้โหสูง170แล้วเว้ยแม่งโหม่งชนะ ถามจริง ดูครับลูกนี้ แข่งเลยนะดูดิกองหลังเขา2ตัวยังเอาไม่อยู่อ่ะ เอาเรื่องจัด 1-0 นะครับผม โหเอาเรื่องว่ะ แหมรู้สึกดีใจอย่างเลยที่สุ่มได้ตรงนี้นะครับ แล้ว Di Natale ยืนรอบอล ไปต่อดิครับ ได้หรือเปล่าการินชามายิงลูกนี้แล้ว ชนคานถามจริง เฮ้ย ระยะนี้มันควรจะเข้านะเว้ยโอ้โหแต่ชนคานแล้วกันครับลูกเยอะ เดอะบอย ฟิล์มปง แทงมา เบลลิงแฮม มุมนี้โอ้โหดักได้ กำลังจะดีเลยเมื่อกี้ ติดอีก ดูกันครับ เฮ้ยโดนมันเนี่ย โอเคดิลิกยังได้อยู่ครับเฮ้ย โอ้ชลมุนมาก ได้อยู่ ไปครับ การินชา Di Natale เดอะบอยไง แล้วเดอะบอยเปิดมาลูกนี้โมงได้อยู่ครับเรียบร้อย 2-0 2-0 จากลูกโมง2ลูก โคตรเพชรฆาต นักล่าประตู ครับ รอบแรกโมงไม่โดนมาซ้ำต่อรอบที่2นี่มันกองหน้าที่แบบ ในอุดมคติชัดๆคือแบบพยายามทำทุกวิธีทางเพื่อให้ได้ประตูนะครับอ้าว ออกไปแล้วครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันแล้วกันนะว่า ตัวนี้มันเป็นไงบ้างนะ มันเหมาะกับใครบ้างนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่ดูมานะ ส่วนตัวนะครับหลังจากที่เล่นมานะในหลายๆเกมนะรู้สึกว่าตัวนี้เป็นกองหน้าอีกหนึ่งตัวที่ เล่นสนุกและเล่นเข้ามือเลยนะส่วนตัวนะย้ำว่าส่วนตัวนะครับ คือความเร็วก็มี ความคล่องตัวก็ดีนะครับจบสกอร์ก็ดี แล้วก็มีลูกดื้อด้วยอันนี้คือชอบมากมีลูกดื้อแหละชอบมากเลยนะครับ และ skill ก็4ดาวด้วยเป็นกองหน้า4ดาวที่แบบ เหมาะมากอ่ะผมเป็นคนที่ชอบใช้ skill ด้วยชอบมากเลยนะครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่ถูกใจเลยนะส่วนในเรื่องความเก่งเนี่ยก็เก่งนะเก่งในระดับที่แบบสามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งเท่าพวก โรนัลโด R9 โรนัลโด CR7 พวกเอ็มบัปเป้ หรือว่ายูฮันคัพอะไรพวกนั้นอะแบบพวกตัวโหดๆตัว meta อะไรขนาดนั้นอะมันไม่ได้เก่งถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่ามันเก่งในระดับที่แบบสามารถใช้งานได้ดีด้วยอะประมาณนั้นเลยนะครับก็สามารถเล่นได้ใช้งานได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้วนะ ก็ใครที่สุ่มได้นะครับหรือว่าใครที่ลังเลกำลังจะซื้ออยู่นะก็ค่อนข้างจะแนะนำให้ใช้นะแนะนำให้ใช้นะครับ ส่วนใครที่มีพวกกองหน้าตัว meta แล้วเนี่ยก็จะซื้อก็ได้นะเอามาเป็นตัวสำรองนะครับเอาเล่นสนุกสนุกได้นะตัวนี้เก่งเก่งแหละนะเก่งเลย ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะหากใครดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปกันด้วยนะ โอเค ก็มีแค่นี้ครับเอาไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย